กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกันกับผมกันอีกเช่นเคยนะครับ SaiYa Gamer นะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับเป็นอ่าเป็นการอัปเดตนะครับอีเวนต์กิจกรรมใหม่ของ LINE เกมเศรษฐีนะครับอ่ะ อีเวนต์สำหรับวันนี้นะครับอ่ะเป็นการอัปเดตอีเวนต์จี้เครื่องรางนะครับใหม่นะ อ่าบอร์ดกับดักทาสีนะครับแล้วก็แพ็คพิทักษ์อ่าแพ็ค แพ็คพิทักษ์ดรอปนะครับอ่ะก็จะเป็นสองชิ้นนี้นะครับอ่ะบอร์ดกับดักทาสีนะ แล้วก็แพ็คพิทักษ์ดรอปดรอปนะครับอ่ะ เดี๋ยว เรามาชมความสามารถกันก่อนดีกว่าครับผมอ่า บอร์ดกับดักทาสีนะครับอ่ะอันนี้นะครับอ่ะ สำหรับความสามารถของบอร์ดกับดักทาสีนะครับอ่ะเมื่อตกแลนด์มาร์คของฝั่งตรงข้ามนะครับโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจ่ายค่าผ่านทาง อ่าพื้นฐานนะครับและทาสีจะเป็นจำนวนสอง turn นะครับอ่าและเมื่อจบ turn นะครับมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับติดตั้งกับดักสปริงนะครับอ่า กับกับดักสปริงนะ โอเคประมาณนี้นะครับอ่ามันจะแตกต่างจาก paint board นะครับก็คือไม่มีอ่ากันตายนะครับ ไม่มีกันตายเข้ามาช่วยนะ อ่า แต่มันจะมีไอตัวของกับดักสปริงขึ้นมาแทนนะครับอ่า ต่อไปรองเท้า drop ครับผมอ่าแพ็คพิทักษ์ drop นะครับอ่า แพ็คพิทักษ์ drop นะเมื่อตกแลนด์มาร์คใน turn ของฉันนะครับโอกาสอ่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสร้างแลนด์มาร์คนะครับและเคลื่อนย้ายทันทีนะครับอ่าเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือพื้นที่ก่อสร้างโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับติดตั้งด่านตรวจนะครับตรงพื้นที่ที่เราเป็นฝ่ายเลือกนะครับอ่ะ โอเคนะครับอันนี้มันมันจะมันจะมีอ่าตัวของป้ายด่านตรวจขึ้นมาแทนนะครับแล้วก็จะไม่แต่จะเอาโล่ป้องกันออกไปนะครับอ่ะโล่ป้องกันจะไม่มีนะ แต่จะมีด่านตรวจขึ้นมาแทนนะครับอ่ะ ก็ สำหรับ paint board นะครับใครที่มี paint board อยู่แล้วนะผมมองว่า ข้ามไปก่อนนะครับข้ามไปก่อนนะ สำหรับใครที่มี paint board อยู่แล้วนะครับอ่ะแล้วก็ตัวนี้นะครับใครที่มีรองเท้า drop อยู่แล้วนะครับรองเท้า drop โล่นะ ก็ข้ามไปก่อนนะครับนะ <coughs> รอ รอมาเรหลังก็ได้นะครับนะ อ่ะ <coughs> สำหรับผมนะครับอ่ะ ผมก็มีอ่าทั้งรองเท้า drop นะครับแล้วก็ paint board อยู่แล้วนะครับแต่ผมอ่าคิดว่านะครับกิจกรรมวันนี้นะครับผมจะมาทำให้ดูนะครับอ่า อ่าจี้เครื่องรางที่ผมจะตามหาในวันนี้นะครับคือบอร์ดกับดักทาสีนะครับอ่าบอร์ดกับดักทาสีนะ เดี๋ยวมาเรากันเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับต้อง ต้องหา S นะครับในการหาบอร์ดกับดักทาสีนะหา S ให้ได้ อ่ อ่าสี่ชิ้นนะครับสี่ชิ้นนะ โดย S แต่ละชิ้นนะจะใช้ A บวกสามชิ้นนะครับเพื่อ A A บวกสองชิ้นนะครับ แล้วก็ A สามชิ้นนะครับ นั่นก็เท่ากับว่าเราจะต้องหา อ่า หา A หา A สิบสองนะครับ แล้วก็หา A บวกแปดชิ้นนะครับ เพื่อปิดอีเวนต์นี้นะ อ่า แต่นิดนึงนะครับ ผมได้ทำการเติมมาหนึ่งชั่วโมงแห่งความสุขมานะครับ หนึ่งชั่วโมงแห่งความสุขมานะ อ่าสำหรับ ของที่ผมได้มานะครับ ในการเติมหนึ่งชั่วโมงแห่งความสุขนะ อ่าก็จะประกอบด้วยนะครับอ่า สามเหรียญนะครับอ่าสองสองเก้าเก้าเหรียญนะนี่นะครับอ่าเป็นการสุ่มนะ สุ่มตัว S นะครับอ่า หนึ่งถึงสี่ชิ้นนะครับ A บวกนะโอ้โหนี่มันสุ่ม A บวกนี่หว่ามันไม่ได้สุ่ม S นะ โอ้โหอ่ะโอเคไม่ไม่ไม่เป็นไรครับผมกดไปเลยนะครับอ่ะมา เก้าสิบเก้าบาทนะอ่ะก็ได้มาชิ้นเดียวตามเคยครับผม นะเท่ากับว่าตอนนี้นะครับผมจะต้องหาอ่า A บวกนะครับอีก หา A บวกอีกเจ็ดชิ้นนะครับแล้วก็หา A อีกสิบสองชิ้นนะเพื่อปิดอีเวนต์นี้นะครับอ่ะโอเคนะครับผมเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะ A บวกเจ็ดชิ้นนะแล้วก็ A อ่าสิบสองชิ้นนะอ่ะมาครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่มจากอ่าการสุ่มของดองก่อนนะครับของดองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับอ่ะของดองก่อนครับผมเปิดของดองกันกันก่อนเลยนะ อืมเปิดรัวๆเลยครับมาเนี้ยอ่ะ เปิดรัวๆนะครับโอ้โห ไม่ผุดมาเลยเหรอวะ อือ ของดองนะครับของดองไม่ไม่ผุดมาเลยนะ โอ้โหเอ อืม อืม เฮ้ยเดี๋ยวนะ ตะกี้นี่ใช่ไหม ไม่ไม่ใช่นะผมเห็นว่ามันมันคล้ายๆกันนะนึกว่า A บวกจริงๆนะ แหม ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ โอเคครับผมเปิดของดองกันต่อครับ ของดองกันต่อเลยครับของดองกันต่ออ่า ป้าบเขาให้ อืม ไม่ออกเลยนะ เปิดของดองมาเยอะนะครับเนี่ยไม่ไม่เห็นวี่แววว่ามันจะออกมาเลยนะ ผมว่ากิจกรรมนี้เนี่ยมัน คือผมว่ากิจกรรมนี้เนี่ยมันมันเป็นการตัดเพชรนะครับ ตัดเพชรก่อนที่ลูกอมดาวแล้วก็ แล้วก็ตัวตัวดีๆประจำเดือนจะเข้านะครับ ผมว่าเนี่ยมันมันจะต้องทำการตัดเพชรนะครับอ่ะ ในความคิดผมนะ เพราะว่าของจี้ที่มาเนี่ยก็ไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่นะ เหมือนกับมามาเพื่อที่จะดึงเพชรกลับไปนะ ก่อนที่จะมีของดีเข้ามาจริงๆนะ ใครที่ข้ามได้ก็ข้ามไปก่อนนะครับ ข้ามไปก่อนนะ ข้ามไปก่อนนะครับ ของมัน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 ไม่ได้โหดอะไรมากนะครับอ่ะโอ้โห นี่ A อ่ะ โอเคครับผม A มาหนึ่งอันละมา A ผุดมาหนึ่งแล้วนะ ถ้ากับว่าตอนนี้ผมต้องหา A สิบเอ็ดชิ้นนะครับ หา A สิบเอ็ดชิ้นนะแล้วก็หา A บวกอีกเจ็ดชิ้นนะครับ มาครับผม A สิบเอ็ดชิ้น A บวกเจ็ดชิ้น มาครับ A สิบเอ็ดชิ้น A ไม่ ตอนนี้ผมเหลือเพชรอยู่หมื่นหกนะครับหมื่นหกนะ โอ้หมื่นหกนะ โอ้โห A มาอีกชิ้นแล้วครับ ปาบเข้าให้ อืม เดี๋ยวทุกๆหนึ่งพันเพชรนะครับ เราต้องไปเช็คความเสียหายกันนะ โอ้โห เฮ้ยแม่งไม่โผล่มาจริงๆว่ะ ไอ้เหี้ยล็อกไหมเนี่ยเซิร์ฟไทย เฮ้ยผมว่าเซิร์ฟไทยแม่งล็อกชัวร์นะเนี่ย ผ่านไปห้าร้อยแล้วไม่มีวี่แววอะไรเลย ข้ามได้ข้ามนะครับ ข้ามได้ข้ามนะ กิจกรรมนี้ข้ามได้ข้ามนะครับ ไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องหาเลยนะ ผมว่านะ ของของเดิมที่มีอยู่อย่างเพ้นบอร์ด แล้วก็ไอ้รองเท้าดอกมันยังดีกว่าตั้งเยอะนะครับ ข้ามได้ข้ามไปเลยนะ อีเวนต์ตัดเพชรชัวร์ๆนะครับ อีเวนต์นี้นะเอามาตัดเพชรชัวร์ๆก่อนที่ของดีจะเข้านะครับ อย่าลืมนะครับ ลูกอมดาวยังไม่เข้านะ ลูกอมดาวยังยังไม่เข้านะครับ อย่าลืมนะ โอ้โห โอ้โห อะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรครับเนี่ย อ่า มาแต่ A นะ A บวกของกูไม่เห็นวี่แววเลยนะ อ่า อืม A บวกมาอันหนึ่งแล้วนะ อ่า มาอีกหนึ่งอันนะครับนะ A มาแล้วนะครับ อ่ะ A บวกนะ ผม target ที่ A บวกนะ หนึ่งพัน เพชรผ่านไปนะครับ อ่ะ หนึ่งพัน เพชรผ่านไปนะ หนึ่งพัน เพชรผ่านไปนะ โอ้โห เดี๋ยวเรามา เรามาลองเช็คความเสียหายกันนิดนึงนะครับนะ อ่ะ โอ้โห กว่ามึงจะขึ้นนะ ขึ้นช้าเหลือเกินนะ <laughs> คือผมสุ่มได้เป็นชาติแล้วนะ ชื่อเพิ่งขึ้นนะ เซิร์ฟไทยนะ โอ้โห ของเขาดีจริงๆเลยครับ สุ่มได้เป็นชาติแล้วชื่อเพิ่งขึ้นนะ อ่ะ มาเช็คความเสียหายกันก่อนนิดนึงนะครับ อ่า เอ่อ อะไรเนาะ เออฮะ เอ่อ หา A สิบสอง ชิ้นนะครับ ตอนนี้เรามี A อยู่หกชิ้นแล้วนะ หา A บวก หา A บวกแปดชิ้นนะครับ เรามี A อยู่สามชิ้น A A บวกสามชิ้นนะครับ ก็เท่ากับว่าจะต้องหา A อีกห้า หา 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 A อีกหกชิ้นนะครับ แล้วก็หา A บวกอีกห้าชิ้นนะ A หกชิ้น A บวกห้าชิ้นนะครับ มา A หกชิ้น A บวกห้าชิ้นนะ มาต่อกันเลยครับ มา A หกชิ้น A บวกห้าชิ้นนะ อ่า โอ้โห โอ้โห ข้ามได้ข้ามนะครับ ดูสภาพผม หนึ่งพันห้าร้อย เพชรผ่านไปนะ โอ้โห ข้ามได้ข้ามไปเลยครับผม กิจกรรมนี้นะ ข้ามอย่างเดียวครับผม อย่าหาทำนะครับ หาทำของ ของดีๆดีกว่านะครับ ของดีๆที่ยังไม่เข้าอีกเยอะนะครับ อ่า หา A สี่ชิ้นนะครับ A บวกห้าชิ้นนะ โอ้โห โอ้โห ผมว่าโคตรจะเปลืองเพชรเลยนะครับ กิจกรรมนี้นะ โอ้โห คือแบบ มึงโหลดได้น่าเกลียดมากอะ โหลดแบบ โหลดแบบ กลัวว่ากู กูจะไม่รู้เหรอว่าแบบมึง มึงแอบเอาไปซ่อนหรือว่าแบบแอบปรับให้มันไม่ ให้มันไม่ ไม่มาเข้าในของรางวัลอะไรอย่างเงี้ย เออ ป้าบเข้าให้อ่ะมา ป้าบ ป้าบโอ้โห อืมอะไรเนี่ยคำอะไรเนี่ยโปรโมชั่นโปรโมชั่นอะไรนะขึ้นมาโอ้โหไม่ต้องขึ้นมากับกูไม่ซื้อ อ่ะสองพันเพชรผ่านไปครับผมสองพันเพชรไหมอ่ะ สองพันเพชรผ่านไปนะครับ อืมข้ามได้ข้ามไปครับดูจากสภาพผมแล้วนะข้ามได้ข้ามไปครับ ข้ามได้ข้ามต้องข้ามแน่นอนครับผม ข้ามได้ข้ามนะอย่าอย่าหาทำอย่าหาซุ่มเลยนะดูจากสภาพผมแล้วเนี่ย โอ้โหแม่ง A บวกหายไปไหนหมดวะ เฮ้ยเหี้ยแม่งให้กูเหมาหกพันเพชรนี่กูไม่เหมานะกูบอกเลยนะ จี้ก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายนะครับโอ้โห ดูดิ โอ้โหแม่งสองพันห้าร้อยผ่านไปนะ โอ้โหดูไม่ไม่ออกเลยอะไรวะ งงมาก ไม่ออกเลยวะ อืมดูดิ A บวกหายหายไปไหนหมดวะ เอ้ย โอ้โห บ้าเอา บอกเลยนะครับใครใครที่กดเพลินนี่มันมือมากนะครับอันนี้เพชรหมดจริงนะอย่ากดมันมือนะครับใคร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 ที่สุ่มนะดูเพชรตัวเองด้วยนะครับนะ ดูนะครับสามพันเพชรผ่านไปนะสามพันเพชรผ่านไปนะโอ้โคตรเสียดายเลย จี้มันมันมันไม่ได้ดีไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นนะครับ นะ มันไม่มีป้องกันด้วยนะทั้งทั้งสองจี้เลยนะเอาป้องกันออกนะครับดูดิ ถ้ามันไม่ได้เอาออกเนี่ยผมว่าโคตรจะน่าหาเลยนะแต่นี่มันเอาป้องกันออกไปอ่ะดูดิ โอ้ ดูดิ อืม A ครบ A ครบแล้วนะครับขาด A บวกอีกสามชิ้นนะ A ได้มาครบนะครับขาด A บวกอีกสามชิ้นนะครับอ่า โอเคครับผมขาด A บวกอีกสามชิ้นนะ ของมันไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับผมว่านะข้ามได้ข้ามไปก่อนนะครับนะ โอ้โห A บวกหายหัวไปไหนหมดวะ โอ้โหสามชิ้นหนึ่งนะ เปลืองเพชรมากเลยวะ โอ้โห อะไรของมันวะเนี่ยสามชิ้นไม่มาเลยวะ ขาดอีกสามชิ้นนะยังไม่มาเลยนะครับดูดิ อย่าหาทำนะครับเพื่อนๆนะอย่าหาสุ่มนะ สี่พันเพชรผ่านไปนะครับดูนี่สี่พันเพชรผ่านไปนะ โอ้โห โอ้โห สี่พันเพชรผ่านไปโอ้โหโคตรเสียดายว่ะ โอ้โหดูดิ A บวกไม่ออกเลยว่ะเลยวะ A บวกไม่ออกเลยครับผมไม่ออกเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย A บวกไปไหนหมดวะ ดูดิ เฮ้ย เฮ้ยไม่ออกจริงเนี่ยดูดูดูดิแม่งล็อกชิบหายโอ้โห อย่าอย่าสุ่มนะครับเพื่อนๆอย่าอย่าอย่าได้มาแตะเลยนะไอของชิ้นนี้นะ อย่าสุ่มเด็ดขาดนะครับเชื่อผมนะ ไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยนะอย่าสุ่มเลยนะครับสุดยอดเลยนะล็อกชิบหายเลยนะดูดิ ของก็ไม่ได้ของดีอะไรมากมายนะ โอ้โห หืม โอ้โห คือผมไม่รู้จะพูดยังไงอะดูดิ หกพันเพชรนะครับ นี่ผ่านไปนะดูดิ เพื่อนๆระวังนะครับ กดเพลินนี่หมดตัวนะ ผมบอกเลยนะ โอ้โห กูยอมใจแม่งเลยว่ะเหี้ย โอ้โห ดูดิ หกพันเพชรไม่ปิดว่ะ โอ้โห เชี่ย กูยอมใจมันเลยว่ะ ล็อกเหี้ยๆเลยนะครับ ข้ามได้ข้ามนะ ข้ามไปเลยนะครับ อย่ามาแตะมันเด็ดขาดนะ กิจกรรมเหี้ยนี้นะครับ ผมบอกเลยนะ โอ้โห ดูดิ โอ้โห อะไรวะ โอ้ย ขาด A บวกอีกสองชิ้นนะ โอ้โห หัวร้อนจริงจังนะครับเนี่ยผมบอกเลย โอ้โห กู อื้อหือ ขาด A บวกอีกสองชิ้นนะ โอ้โห โอ้โห แม่งล็อกชิบหาย ล็อกเหี้ยเหี้ยบอกเลยอ่ะ โอ้โห อย่ามาสุ่มเลยนะครับ อย่ามาแตะเลยนะกิจกรรมนี้นะ ผมบอกเลยนะ ข้ามไปเลยนะครับ ข้ามไปเลยนะ ไร้สาระมากเลยนะครับ ดูดิ โอ้โห เนี่ยคือไอ้จังหวะที่มันโหลดนานเนี่ยเนี่ยดูดิ ผมว่าแม่งมันจะต้องเอาแบบ ไอ้เหี้ยแบบข้อมูลมันมันต้องประมวลผลอยู่เนี่ยแบบเออว่าทำยังไงให้เราไม่ได้อย่างเงี้ย โอ้โห ดูดิ เนี่ยดูดิ โหลดนานชิบหาย โอ้โห แล้วพอพอพอเปิดออกมาปุ๊บไม่ได้ เนี่ยเนี่ยดูดิ มันจะต้องเอาของไปแอบอะผมว่าเนี่ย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 ไอไอไอจังหวะโหลดโหลดโหลดแบบเนี้ยเนี่ยดูดิ โอ้โห เนี่ยดูดิ โอ้โห เดี๋ยวผมดูดิ ขาด A บวกหนึ่งชิ้นนะ เอบวกชิ้นเดียวนะครับนะ โอ้โห หัวโคตรร้อนนะครับตอนนี้นะผมบอกเลย ต้องหมดกับกิจกรรมบ้านแปดแปดพันเพชรอะคิดดูดิ ไร้สาระมากเลยนะครับดูดิ แต่ผมจะทำให้ทุกคนดูนะครับ ว่าอย่าไปแตะมันเด็ดขาดนะกิจกรรมนี้นะ อย่าไปแตะมันเด็ดขาดเลยนะครับนะดูดิ โอ้โห อือหือมีจังหวะดีเลย์ด้วยนะตะกี้เนี่ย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 ไอไอจังหวะดีเลย์แบบเนี้ยผมบอกเลยนะว่าบางทีเหมือนกับระบบอะมันกำลังปรับประมวลผลอยู่อะแบบเออแบบเราแบบกำลังจะได้เออ เอาไปหลบดีกว่าเอาไปซ่อนดีกว่าเงี้ยอ่ะเป็นระบบการการประมวลผลของมันนะอ่ะโอเคนะครับผมปิดแล้วนะ โอ้โหจะบ้าตายนะผมบอกเลยนะแปดพันเพชรนะครับแปดพันเพชรนะผมปิดกิจกรรมเหี้ยนี้นะครับแปดพันเพชรนะ โอ้โห อย่าไปแตะมันเด็ดขาดเลยนะผมบอกเลยนะข้ามได้ข้ามไปเลยนะครับไม่คุ้มค่าอย่างยิ่งนะ อืม อ่ะแลกกันนะให้ดูเลยนะครับอ่ะมา อ่า รองเท้าเหรอไม่อะ อันนี้นี่ผมจะเอาเพ้นบอร์ดสปริงนะผมอยากผมอยากได้สปริงนะ โอ้โหอย่าไปแตะอย่าไปแตะเด็ดขาดเลยนะครับจำไว้นะแปดพันเพชรที่ผมเสียมานะครับให้คุ้มค่ากับที่ได้กับการตัดสินใจของเพื่อนๆนะครับนะ อย่าไปแตะมันเด็ดขาดเลยนะดูดูไว้นะครับ แปดพัน เพชรนะครับหน้าตาอย่างนี้นะข้ามได้ข้ามไปเลยนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับเพื่อนๆดูคลิปนี้ผมคิดว่าน่าจะตัดสินใจด้วยตัวเองได้นะครับว่าควรจะข้ามมันไหมนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับก่อนจากกันนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ แปดพัน เพชรที่ผมเสียไปด้วยนะครับ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผม แปดพัน เพชรเหี้ยๆนะครับสวัสดีครับ โอ้โหกูเหลือเชื่อเลยวะแหม จังเลยชิบหาย